กราบนมัสการครับพระอาจารย์มหามีนาครับ
สาธุ
วัดป่าสังสร้างครับ
วัดป่าสักสร้าง
อำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรครับ วันนี้เลยมากราบนมัสการอาจารย์ เกี่ยว แกก็เรื่อง สิ่งเร้นลับต่างๆนี่พระอาจารย์มันมันมีบ่ครับในพุทธศาสนาเฮานี่ อย่างเช่นพวกเทพบุตรเทวดา สัตว์นรกเปรตอสุรกายซุมนี่มีอยู่บ่ผีสางข้างแดงบ่นี่ ตามหลักพุทธศาสนาแม่อาจารย์มีบ่
สิ่ง ตามหลักพระพุทธศาสนาสิ่งเร้นลับเป็นของคู่กัน
อืม
สิ่งเร้นลับแต่ว่ามันบ่ลับ
อืมเป็นของแล้วสรุปแล้วคือมีหรือบ่มีครับ
มีครับ
มีครับเทวดามีจริงบ่ครับ
เทวดามีจริง
พวกเปรตพวกอสุรกายบ่นี่มีจริงบ่ครับ
มีจริง
อืมพวกผีสางข้างแดงบ่นี่ก็มีเนาะ
มีทั้งสัมผัสได้เปรตนี่มีทั้งสัมผัสได้และสัมผัสบ่ได้
โอ้ครับ ประสบการณ์เพราะว่าบางคนก็ว่ามันบ่มีดอกพวกมื้อนี่ ตายแล้วก็แล้วมันมันแม่นอยู่บ่อาจารย์
เออบ่แล้วเดะ
อืม
คือกันกับกินข้าวเลยกินข้าวแล้วก็แล้วอ่ะแม่นอยู่แต่ว่าแล้วก็แล้วก็อยากอีกแล้วก็กินอีก
กินเขาแล้ว แล้วก็อยากอีกติ
แม่นตายแล้วมันคือกัน
อืม เนี่ยมันมาแต่ไสครับอันพวกกันพวกเปรตพวกอสุรกายพวกเทพบุตรเทวดาเขาเจ้ามาแต่ไสครับ
ตายแล้วก็ฮะ เทพบุตรเทวดาก็เกิดมาจากคน
โอ้ไปจากมนุษย์นี่แหละติ
ไปจากมนุษย์นี่แหละครับ
เปรตมาแต่ไสบ่เนี่ย
กับเกิดจากคนอีกคือกัน
พวกผีสางข้างแดงอสุรกายกายหมู่นี่มันมาแต่ไส
ผีสางข้างแดง ผีสางข้างแดงก็มาจากคนอีกคือกันครับ
อ๋อไปจากคนนี่แหละติ
ไปจากคนผลิตจากคนจาก
นั่นน่ะจังว่าบางคนก็ว่ามันบ่มีดอกนรกสวรรค์มีจริงว่าอาจารย์
นรกสวรรค์นี่ของจริง
มีมีแต่แท้อันบ่
มีแท้ๆ
อ๋อ
ระหว่างสัมผัสได้แล้วก็สัมผัสบ่ได้
ครับ
ระหว่างสัมผัสได้หมายถึงว่า เราสามารถสัมผัสได้เลยความทุกข์คือในโลกในใจแม่นบ่ล่ะ
อืม
สัมผัสได้เลยตอนนี้เลย
บางคนก็ เคยเห็นบางคนก็บ่เคยเห็นครับอาจารย์พวกมื้อนี้เนาะ ผู้ผู้บ่เคยเห็นก็ว่าบ่มี ผู้เคยเห็นก็ว่ามีจังซี่นะ
ผู้บ่เคยเห็นแสดงว่าเขาเจ้าบ่ใส่ใจเขาเจ้าก็เลยบ่เห็นทั้งๆที่มันก็มีอยู่ให้เห็นแล้วล่ะแต่ว่าเขาเจ้าบ่เบิ่งมันเอง
ติ อ๋อ โอ้ครับ
คืออย่างโทรทัศน์มีอยู่แต่ว่าบ่เปิดเบิ่ง
มันก็บ่เห็นภาพติ
บ่เห็นภาพ คันใส่ใจมันเห็นโลด
ครับ
ระหว่างเปรตมันก็อยู่ในใจนรกอ่าสวรรค์ก็อยู่ในใจคือกัน
สวรรค์ในอกนรกในใจก็แสดงว่ามันอยู่ในใจแต่ว่าตัวจริงบ่มีเห็นบ่
น่าตัวจริงมีเด้ครับ
ตัวจริงก็มี
กันในกันในในอกในใจนี่แหละมันเป็นของจริงครับ
โอ้หรือว่าเป็นข้อเปรียบเทียบซื่อๆ
เขาเอิ้น มันมันเป็นข้อเปรียบเทียบด้วยเป็นของจริงด้วยครับ
อืมครับ
มันก็ต้องเกิดจากในอกก่อนเด้
อืม
พอเกิดจากในอกมันก็นำเกิดได้บัดทีนี้
โอ้คันคันคันใจเฮาเป็นจังไดกันตายไปก็เป็นจังซั่นล่ะติ
เป็นจังซั่น
ครับพระอาจารย์
คันจิตคันจิตเฮาแบบโลภโมโทสันมีแต่อยากได้บ่อยากซอยบ่อยากแบ่งปัน บ่อยากเอื้อเฟื้อเสียสละมีแต่สิเอาสิเอา ลักษณะนั้นเป็นลักษณะของผีเปรต
ครับ
เช่นคดโกงเสา เอ่อเสาแดนเนาะตูดได้จังซั่นน่ะคนตูดเนี่ยมันเป็นความโลภเด้
ครับ อืม ครับ
พอเป็นความโลภปุ๊บไอ้ความโลภมันก็เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นมันสามารถนำเกิดให้บุคคลนั้นเป็นที่ผิด
โอ้ ซุม ซุมเพียรน่ะเกิดจากซุม ซุมขี้โลภ
โลภขี้โลภ
โอ้ ว่าซั่นเถาะ
โกงกินของได้เอาของของเขาที่บ่อนุญาตด้วยการโกงด้วยอาการโกงที่เขายินยอมเขาบ่ยินยอมนั่นแหละแต่ยินยอมบ่เป็นการโกงเนาะ
ครับ ครับอาจารย์เคยได้ยินเรื่องเรื่องเล่าพวกเคยเห็นบ่ครับอาจารย์ อาจารย์เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เว้าบ่หรือหรือประสบการณ์อาจารย์มีเคยเห็นบ่
เรื่องใด
พวกพวกเห็นพวกสิ่งต่างๆพวกนี้ล่ะพวกเปรตพวกผีพวกเปรตพวกผีนี่มีประสบการณ์เคยเคยเห็นบ่หรือว่าจั่งใด
พวกผีนี่ปะติ อื
เคยมีนี่
มเป็นเป็นผีเห็นโยงๆคือจังในหนังนี่บ่เคยเห็นเลยครับ
ติ
บ่เคยเห็นแต่มันก็จะสัมผัสแบบแบบจังได๋ล่ะเป็นกลิ่นพวกกลิ่นประมาณนี้มากกว่าเป็นกลิ่นเหม็นจังซี่นะ
เป็นกลิ่นติ อืม
กลิ่นเหม็นโดยบ่มีสาเหตุแต่ว่า
อืม
เวลาเฮาเว้าหยังขึ้นจักอย่างหนึ่งบ่ว่าจะเป็นการอุทิศบุญแบ่งบุญมันก็จะหายไปโดยที่แบบแบบมันมันมีสาเหตุอะเป็นจะประมาณนั้นมากกว่า
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเห็นจังซี่มันก็สิมาเห็นคุยกันโยงๆมันยังจะไม่เจอแบบนั้น
แต่ว่ากลิ่นเหม็นนี่
แต่ว่ากินเหม็นนี่พอบ่อยเป็นเรื่องปกติเลย
มามาโดยบ่มีสาเหตุ
ดูมากแต่ว่าเวลาอุทิศส่วนบุญแล้วมันหายไปก็หายไปบ่มีสาเหตุด้วยกัน
อืม
ไม่ใช่อุปทาน
บ่แม่นอุปทาน
บ่มันคิดเอง
บ่แม่นคิดเอง
มีสติเต็มร้อยเหม็นจนแสบดังเลยล่ะ
เออ เหม็นจนแสบดัง
แต่ว่าเวลาเว้าบ่กี่คำแผ่บุญไปตามหลักของพุทธองค์ที่เพิ่นว่าไว้มันก็หายไปโดยที่บ่บ่มีสาเหตุก็บ่ฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้น
ครับ
แต่ลักษณะลักษณะนี้ตามหลักพุทธศาสนาท่านเรียกว่า
เขามาขอบุญบ่ครับอาจารย์
มาขอส่วนบุญมาขอส่วนกุศลอยากจะมีส่วนร่วมในการที่คุณได้ทำแล้วอ่าการกระทำที่มันเป็นบุญเอื้อเฟื้อคนอื่นคนอื่นเขา
อืม เออ คันเราแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้นี่คือไปเลยเลยวันเถาะกินน่ะ
กินนั่นก็หายไปเลยครับ
อืม
กินนั่นก็หายไปเลย
ครับ
เป็นประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่เจอแบบนี้
อืม แต่ว่าเป็นตัวเป็นตนโยงๆบ่เห็นดอกติ
เป็นตัวเป็นตนย่างมาเนี่ยบ่เห็น
ครับ
จังเช่นจังกลางกดแล้วก็มีคนกำลังนอนมีหาหนึ่งกลางกดแล้วมีคนนอนนอนอยู่แต่บ่ทันได้หลับจังซี่นะ
อืม
ก็มีคนกวดตาดมาจนสิฮอดกดฮอดเต็นท์จังซี่ล่ะ
โอ้กางกดไว้ นอนอยู่ในเต็นท์
มันเอ่อไม่ใช่ไม่นอนอยู่ในเต็นท์เต็นท์ครับเต็นท์
นอนอยู่ในกด เป็นเต็นท์
ว่าแต่กลางแล้วเมื่อยก็เลยนอนพักนึงแต่บ่ทันได้หลับเด้กลางแล้วก็นอนพอนอนได้สักห้านาทีบ่ทันได้หลับดอกหลับตาพอหลับตาแล้วก็มีเสียงกวดมีคนโสกัน
เออ
จนว่าสิเหยียบเต็นท์พุ่นละไป
โอ้สัวดังเข้าดังเข้าติ
โสดังเขาจ่อมาจ่อมาจังซี่นะ
โอ้
พอตาลุกขึ้นก็บ่เห็นคน
อืม
กลางวันแสกๆบ่หลับ
หลับบ่นี่ บ่บ่แม่นหลับว่าซั่นเถาะ
บ่ได้หลับ
โอ้บ่แม่นอุปทาน
ไม่ใช่อุปทานไม่ได้คิดไปเอง
อืม โซโซกันแตกจนๆมาติ
จะเป็น จะเป็นประมาณนี้ซะส่วนใหญ่ แต่สิสิเห็นมานั่งคุยกันโอ้
ครับ
จำพวกนั้นก็จะ สำหรับพวกที่มีพลังจิตขั้นสูงล่ะ
สิเห็นจั่งซั้นติ
จะเห็นจั่งซั้นพวกพลังจิตขั้นสูง
อืม
แต่ตอนนี้ก็บ่เคยเห็นแบบนั้นจักเทื่อ
แต่ว่าลักษณะนี้บ่อย
บ่อย
อันโสกันแตกจนๆมากวดตาดควักๆมานี่ติ
บ่อยแบบนั้นนะบ่อย
อืม แต่เห็นดนแล้วบ่อาจารย์จั่งซี้เหตุการณ์นั้น
โอ้หลายปีเลย
หลายปีแล้ว
หลายปีเลย
อืม
ส่วนมากพระนักปฏิบัติหรือว่าผู้ใดก็ตามที่ เขามาสัมผัสในพุทธศาสนาพอจิตมันสงบก็จะเจอจังซี่ล่ะทุกคนแต่ว่าจะในรูปแบบต่างๆกัน
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงวิญญาณของคนที่สร้างไว้ตั้งแต่ชาตินี้
ครับ
พอสร้างกุศลไว้หน่อยสร้างบุญไว้หน่อยกินทานไว้หน่อย ของมันหน่อยมันก็ไปไสบ่ได้บ่ไกล
ครับ
คนมีคนมีเงินหลายก็ไปไกล
ครับ
คือกันกับคนมีบุญหลายก็ไปภพภูมิที่สูงคนมีบุญหน่อย กินทานไว้หน่อยก็ไปภพภูมิที่ต่ำ พอไปภพภูมิที่ต่ำคนทุกข์ก็ไปต้องไปขอคนรวย
ครับ ครับ
คนที่มีบุญหน่อยตายไปแล้วบุญหน่อยก็ต้องไปขอคนที่มีบุญหลาย แต่สิขอจังไดล่ะเขาจังสิรู้จักก็ออกมาในทางกิน
มีกินแหน่มีกวดตาดมาแหน่จั่งซี้ติ
เออแต่แต่สิไปแปลง
โสโสกันมาแหน่จั่งซี้ติ
โซกันมาแน่ประมาณนี้แต่ก็สิไปแปลงตนแปลงตัวมาเนี่ยรับรองคุณงานนี้งานเข้าเลยจับไปเล่นกลแน่นอนจังซั่น
<laughs>
สั่นก็เจ้าก็สิบ่เอิ้นว่าวิญญาณล่ะเนาะจังซั่น
เหตุ จังครับจังเหตุการณ์แนวอื่นมีอีกบ่ครับอาจารย์ที่เคยเคย ลักษณะคล้ายๆกันจั่งซี้มีอีกบ่หรือหรือเคยพ้อลักษณะใดอีกเนี่ย
อืมตัวนี้ก็ยังนึกไม่ออกอยู่นะ
ยังนึกไม่ออกแต่ว่าเห็นมาหลายมันเถอะ
เห็นมาหลาย
เออ นี่ก็เป็นเป็นเป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งได้เนาะอาจารย์เนาะว่ามันมีจริงเนาะภพภูมิเนาะ
อ๋อไม่ภพภูมิมีจริงตาม
ภพภูมิมันมีจริงภพชาติมีจริงเนาะ
ภพชาติมีจริงบ่สูญ
บ่บ่แม่นตายแล้ว สูญไปซื่อๆคือตายแล้วต้องไปยังภพภาพภพชาติต่างๆภูมิภพต่างๆภพภูมิต่างๆว่าอาจารย์
บ่บ่มีหยังที่สูญไปจากโลก ตามจิตของเจ้าของ
ตามกรรม
ตามกรรม
ครับ
ตามกรรมที่เจ้าของสั่งสมบุญกับบาปไว้หน่อยหรือหลาย
ครับ
คันสั่งสมไว้หลายก็ นั่นละผู้ใดสั่งสมบาปไว้หลายก็ผู้ใดทุกข์ใจหลายตายไปก็บ่มันสิพ้นทุกข์เด้ ทุกข์
ครับ
คือเก่าตามที่เจ้าของสั่งสม
ครับ
นั่นล่ะ
ครับวันนี้ก็ได้รับความรู้จากท่านพระอาจารย์มหามีนาเนาะครับ จากวัดป่าสร้างช้างครับอำเภอไซมูลครับ
ปสร้างสรรค์ใส่หมด
จังหวัดยโสธรครับวันนี้เพิ่นได้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับภพชาติต่างๆมีจริงพวกวิญญาณต่างๆมีจริงนะครับ พี่น้อง บ่แม่นเรื่องอุปโลกน์ขึ้นมาเอาเองนะครับ เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงครับในใน เอ่อในโลกนี้ในภพภูมิต่างๆ มันมีของมีจริงอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแล้ววันนรกสวรรค์เป็นของมีจริงไหมอาจารย์
สาธุ
ตามกรรมเนาะ
อย่างนั้นเลย
ครับ
ตามกรรมเลย
ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ช่องเรื่องเล่าโลกวิญญาณนะครับ ได้มากราบนมัสการพระอาจารย์มหามีนาครับให้เพิ่นได้มาเล่าเรื่อง ประสบการณ์การพบพ้อ พวกสิ่งเร้นลับต่างๆให้ฟังนะครับ ก็เห็นว่าพอสมควรแล้วนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องเรื่องเล่าโลกวิญญาณให้ฟังในในเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สำเนียง